ฉายเดี่ยว
ค่ะที่เห็นตรงนี้นะคะก็คือเขาเรียกกันว่า เจ็ดเก้าแปด Art Zone นะคะตั้งอยู่ที่ปักกิ่งค่ะก็คือที่ตรงนี้เดิมเนี่ยมันเป็นโรงงานที่มีจำนวนทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด โรงงานเลยทำให้ได้ชื่อว่า เจ็ดเก้าแปด Art Zone นะคะและที่ตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นโรงงานเก่าๆแต่พอจีนเนี่ยได้มีการพัฒนาเศรษฐกิจแผนฉบับของเขาเนี่ย ที่อะไรเยอรมันรัสเซียอะไรของเขาเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการ โรงงานนี้ก็เลยถูกปล่อยให้ร้างแต่ว่าเขาก็ยังคงนำโรงงานเนี้ยมาพัฒนาต่อเป็น art gallery คือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยคือใหญ่มากค่ะคือวันหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเดินครบหรือเปล่าคือเขาคือมันเป็นพื้นที่ที่รวมกับรวมงานศิลปินระดับโลกคือพูดพูดได้เลยว่าเป็นระดับโลกนะคะ แล้วก็สังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าจีนนะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือราชวงศ์เนี่ยเขาจะทำลายของทุกอย่างทิ้งหมด แต่ว่าตอนนี้เขายังเก็บพวกงานเก่าๆไว้ แล้วก็มีงานใหม่ๆงานแต่ละงานจะแบบสุดยอดสุดยอดจริงๆสุดติ่งไปเลยคือเหมือนกับเขาเก็บกดแล้วเขาถูกการปลดปล่อย ถ้าได้มาปักกิ่งอ่ะขอให้มาที่นี่เลยค่ะคือเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ บอกได้เลยว่าถ้าใครเนี่ยสนใจในเรื่อง renovate นะคะก็คือเป็นงานเก่าแล้วมา renovate ใหม่เนี่ยให้มาที่นี่เลยเพราะว่าการ renovate ของเขาก็คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากคือฉากหน้าเป็นโรงงานธรรมดาได้แหละพอเข้าไปปุ๊บมีการจัดสรร space คือ ที่เยี่ยมมากเข้าไปข้างในคือแบบ modern เลยแบบสวยเลยอะคือมีของเยอะมากเป็นของดีไซน์ของทุกอย่างที่แบบศิลปินมาแล้วแบบมีความสุขมากคือบอกเลยว่าตอนนี้มีความสุขมากคือชิลมาก คือแบบ happy มากค่ะไม่คิดว่ามาจีนแล้วจะมาเจออะไรแบบนี้คือศิลปะมีทั้งแบบ tradition แล้วก็ modern ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าจะมาแท็กซี่ก็บอกเลยว่ามา ชีจิ๋วปาแปลว่าเจ็ดเก้าแปดซึ่งมาลงตรงแถว เฉาหยางค่ะเฉาหยางจะเป็นย่านย่านเฉาหยางแล้วก็หรือว่าถ้านั่งรถมาก็จะเป็นเบอร์เอ่อสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สองก็ก็นั่งนั่งได้หลายสายเหมือนกันแต่ว่าถ้าง่ายๆก็แท็กซี่ก็ได้ค่ะคือมันก็ออกมาจากตัวเมืองปักกิ่งนิดเดียวค่ะไม่แพงประมาณร้อยกว่าบาท Excuse me, uh, what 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 is it?
啊，it's
Curry, curry. I can make it by myself.
Yes.
Ah, okay. This one how much? อ่าตัวเฉาตัวเฉา
Twenty twenty 二十
twenty 二十。
二十，对，说的很好，
OK，很好。
很好，<laughs> 这个也是二十。
<laughs> OK.